สวัสดีครับคุณผู้ชมครับชีวิตจะสดใสในใจมีธรรมชาติและดอกไม้วันนี้อยู่กับล้านหนึ่ง Channel นะครับอยู่ในช่วงล้านหนึ่งชมสวนวันนี้ล้านหนึ่งจะพาคุณผู้ชมที่ชอบดอกกระเจียวนะครับวันนี้เราจะไปดูราชินีแห่งขุนเขาอำเภอพบพระจังหวัดตากครับตอนนี้ช่วงนี้นะครับกำลังเบ่งบานมากนะครับสวยงามมากๆครับกับกระเจียวส้มนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปชมความสวยงามของกระเจียวส้มกันครับไปกันครับ ครับนี่คือที่ร้านหนึ่ง เอาหัวมาเมื่อปีที่แล้วนะครับปลูกไว้เนี่ยครับเริ่มขึ้นมาแล้วครับถ้าเราสั่งหัวไปปลูกก็จะได้ต้นประมาณนี้นะครับแต่ว่าก็จะได้ชมดอกในปีนี้แหละครับออกดอกแน่นอนครับต้นจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับถ้าปลูกไปประมาณสองปีสามปีนะครับต้นใหญ่มากแล้วก็ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ตามต้นนะครับคุณผู้ชมเนี่ยครับต้นก็จะประมาณนี้นะครับถ้าปลูกปีนี้นะครับ อ่าเริ่มขึ้นมาแล้วครับ ต้นเล็กๆประมาณนี้นะครับแต่ว่าได้เห็นดอกแน่นอนครับปีนี้นะครับเดี๋ยวออกดอก ออกดอกทุกปีเลยครับ เนี่ยครับด้านนี้ก็จะปลูกปีนี้หมดเลยนะครับ เพิ่งจะแทงหน่อขึ้นมาออกใบแล้วครับอ่าเดี๋ยวเราจะไปชมของปีที่แล้วหรือว่าปีก่อนๆนะครับจะอยู่ โซนด้านนี้ครับ นี่ครับ ต้นประมาณนี้ก็มีอายุเข้าปีที่สองนะครับปลูกเมื่อปีที่แล้วครับ เนี่ยครับก็จะต้นใหญ่ประมาณนี้นะครับเกือบเมตรนะครับถ้าสูงจริงๆ ก็เกือบเมตร เนี่ยครับคุณผู้ชมครับอันนี้ ต้นนี้นะครับมี อายุสองปีแล้วครับเนี่ยมันมีปัญหาที่หอยทากชอบขึ้นมากินดอก นะครับหอยทากชอบขึ้นมากินดอก กัดดอกจะแหว่งไปเลยนะครับคุณผู้ชม อันนี้คือ สองปีก็จะได้ต้นประมาณนี้ครับถ้าปีหน้าหัวก็จะใหญ่ขึ้นนะครับคุณผู้ชมอาอาจจะยังไม่แตกหน่อนะครับเพราะว่าปีแรกอาจจะยังไม่แตกหน่อ นะครับ กระเจียวส้มนี้คือ บางต้นก็จะออกมาสองหน่อนะครับสองหน่อสองต้นนั่นเองนะครับก็อยู่ประมาณนี้ครับ จะขยายพันธุ์ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับแต่ว่าก็แตกขึ้นมาทุกปีครับได้ ได้หน่อขึ้นมาทุกปี นะครับอาจจะปีละหน่อประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับอายุสองปีก็ช่อดอกก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูสามปีกันครับสามปีนะครับต้นใหญ่ ต้นใหญ่ที่ร้านหนึ่งเริ่มมาปลูกตอนแรกๆเลยนะครับ ต้นนี้น่าจะเป็นเทพสามสีนะครับเทพสามสี เนี่ยครับช่อดอกตูมๆอันนี้คือสองปีเกือบสามปีแล้วครับสองปีสามปีนะครับก็ ต้นจะยาวมากประมาณหนึ่งเมตรนะครับประมาณเมตรกว่าๆสูงเลยนะครับคุณผู้ชม หลังบ้านจะรกไปนิดนึงครับแต่ว่ายังคงความสวยของกระเจียวส้มอยู่เนี่ยครับช่อช่อใหญ่ประมาณนี้นะครับถ้าสามปีขึ้นนะครับช่อจะใหญ่ต้นจะอวบมาก ต้นจะใหญ่ นะครับคุณผู้ชม ครับต้นนี้จะช่อใหญ่ที่สุดนะครับที่ ในสวนครับมีเก้าแถวนะครับให้นับแถวแบบนี้นะครับ นับรอบเลยนะครับมีเก้าแถว ช่อใหญ่มากครับคุณผู้ชม ช่อใหญ่ต้นใหญ่นะครับ นี้อยู่หลังบ้านครับคุณผู้ชมครับ อายุสามปีแล้วนะครับต้นนี้นะครับ เก้าแถวครับ ยังหาสิบแถวไม่ได้ครับ หาสิบแถวยังไม่ได้ ช่อนี้แปดแถวนะครับคุณผู้ชม แปดแถว อ่าช่อนั้นเก้าแถวครับจะช่อใหญ่หน่อย ต้นนี้สูงที่สุดในสวนเลยนะครับประมาณเม็ดเม็ดกว่าๆครับ อ่ากอนี้นะครับปลูกมาสามปีแล้วครับมีขึ้นมาสองต้นนะครับก็จะขยายพันธุ์ประมาณนี้นะครับปีละต้นหรือว่าไม่ได้เลยก็เป็นไปได้ครับเพราะว่ากระเจียวส้มก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ หนึ่งต้นสองต้น นะครับไม่เกินสามต้น นะครับสูงมากเลยนะครับต้นนี้ กำลังออกช่อตูมๆ สวยมากครับ เนี่ยครับก็จะปลูกไว้ประมาณนี้ครับจะอยู่ หลังบ้านใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับชอบประมาณนี้ครับถ้าแดดเกินไปก็จะต้นเล็กๆนะครับไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับให้อยู่ใต้ร่มต้นมะม่วงอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าร้านหนึ่งก็จะปลูกไว้ ใต้ต้นมะม่วงใต้ต้นอะโวคาโดนะครับก็จะ ต้นสมบูรณ์มากนะครับเพราะว่าถิ่นกำเนิดของเขาก็จะอยู่ใต้ ต้นไม้ใหญ่นะครับอยู่ในป่าก็จะมีต้นไม้ใหญ่คุมนั่นเองนะครับถิ่นกำเนิดของกระเจียวส้มนะครับถิ่นอำเภอพบพระจังหวัดตากนะครับขึ้นชื่อมากเลยนะครับสำหรับราชินีแห่งขุนเขานั่นเองนะครับดอกสวยงามมากๆนะครับดูต้นเขียวๆนะครับไม่น่าเชื่อดอกจะออกมาสีส้มนั่นเองครับคุณผู้ชม ครับตอนนี้ยังเบ่งบานไม่เต็มที่นะครับคุณผู้ชมบางบางต้นก็ออกบางต้นก็ยังไม่ออกนะครับถ้าเบ่งบานเต็มที่จะสวยงามมากนะครับเหลืองอร่ามไปทั้งสวนเลยนะครับคุณผู้ชมครับถ้าใครชอบดอกกระเจียวส้มก็อย่าลืมให้กำลังใจร้านหนึ่งด้วยนะครับกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ร้านหนึ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านหนึ่งทำสวนนะครับถ้าบอกไว้เลยนะครับถ้าใครไม่ชอบคลิปนี้ก็กดผ่านได้เลยครับไม่ว่ากันนะครับ อ่า เนี่ยครับตัวนี้ก็จะเป็น ว่านไก่แดงครับก็จะอยู่ในสวนกระเจียวส้มครับ ก็ปลูกผสมกันไปครับก็สวยดีอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับคนรักต้นไม้ครับ ครับเป็นไงบ้างครับได้พบกับราชินีแห่งขุนเขาอำเภอพบพระนะครับดอกกระเจียวส้มถิ่นอำเภอพบพระก็ช่อดอกก็จะแตกต่างจากถิ่นอื่นนะครับเพราะว่าถิ่นอำเภอพบพระจะช่อใหญ่แล้วก็ลำต้นจะสีเขียวแล้วก็ต้นอวบนั่นเองนะครับคุณผู้ชมลองเปรียบเทียบดูนะครับแต่ละถิ่น สีจะแตกต่างกันไปนะครับดอกกระเจียวส้มถิ่นอำเภอพบพระดอกสดมากครับดอกสีส้มสดสวยมากนะครับแล้วก็ช่อใหญ่นั่นเองนะครับบอกไว้เลยว่าช่อใหญ่มากๆนะครับวันนี้ร้านหนึ่งต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมราชินีแห่งขุนเขาดอกกระเจียวส้มถิ่นอำเภอพบพระจังหวัดตากนั่นเองนะครับวันนี้ร้านหนึ่งต้องขอบคุณมากๆนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ร้านหนึ่งด้วยนะครับกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ร้านหนึ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านหนึ่งทำคลิปต่อไปนะครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ